กราบสวัสดีทุกคนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม4โล อะทู ทำนิ้วไม่ถูกแล้ว ก็คนก็น่าจะสงสัยครับว่าแบบทำไมเสื้อตัวเดิมอาทิตย์ที่แล้วใส่ครับ เพราะว่า ใส่เสื้อตัวเดิมแบบถ่ายคลิปอะครับเพราะว่าเพิ่งอัด RV เสร็จตะกี้เอง เท่ปะล่ะ ไม่เสื้อแบบภูมิใจนำเสนอแบบ ประเทศไทยแบนไปแล้วไง ก็ภูมิใจหน่อยแล้วกัน สมัยนี้เราก็อยู่ในแอปในตำนานกันนะครับ แอปในตำนานที่มีชื่อว่า Azar นะครับ แบบแต่สมัยแต่ก่อนก็ <laughs> คนเขาเล่นแอปนี้กันเยอะมาก แต่สมัยนี้ทำไมแบบหดหายหายหดไปหมดแล้ว คนเล่นแอปนี้มันไม่เท่เลย เราก็จะกลับมารันวงการกันนะครับ แบบโอ้โหผมก็ ดังในระดับหนึ่งนะครับ พูดมาแล้วก็เศร้านะแต่วันนี้ก็เราจะมาแกล้งคนใน Azar โดยการแบบปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะ ก็หน้าตาก็คล้ายผู้หญิงอยู่แล้วไง เราก็ต้อง ปลอมตัวหน่อยแล้วกัน สำหรับคนแรกของเราจะเป็นใครเฮ้ย สวัสดีค่ะ
เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไร
นั่งเล่น
เนี่ย อ๋อ
แล้วเราทำอะไร ไม่เหมือนล่ะ เสียงกูไม่เหมือนกันล่ะ เอา
ฮัลโหล
ฮัลโหล motherfucker ติดใจติดใจ สวัสดีวัยรุ่น
อุ้ยเหี้ยนึกว่าผู้หญิง
พี่เห็นพี่เหรอครับ พี่เห็นพี่เหรอครับ
ผมสวยกว่าฉันเนี่ยทำไมผมสวยกว่าพี่อีกอะ
โอ้ทำไมตกใจแบบเหมือนเห็นผีอะครับ ผมกลัวแล้วเนี่ย ผมอยู่คนเดียวอะ
เราทาลิปด้วยเหรอ
อันฟิลเตอร์ครับฟิลเตอร์ ส่วนผมนี่ก็เป็นแค่วิกครับ
ไม่จริงอะถ้าจะสวยขนาดนี้ แกแต่ว่าฉันเขาไม่ใช่ผู้ชาย เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเอาจริง
คิดยังไงก็ได้ครับสำหรับผมแล้ว คนก็มองว่าเป็นผู้หญิงกันหมดอะครับ แต่พอเอ่ยปากก็บอกว่าเป็นกระเทย จะเป็นอะไรก็ได้อะครับ ตอนเนี้ย
เฮ้ยเราเป็นผู้ชายแต่เราผมสวยมาก
โอ้
ดูแลผมดีมาก
ไม่ครับ เป็นแค่วิกครับ วิกแบบซื้อมาแบบ 100-200
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อ
เชื่อหน่อยเชื่อกันหน่อย
ไม่บื้อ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  เธอก็จะเอาพูดไปเรื่อยป่ะ เอ็ม ถ้าเราตัดผมเนี้ยจะได้เท่าน้องเขาไหม น้องเหรอ ไม่รู้ว่าเขาว่าไปก่อนเขาก็เรียกเราพี่
ได้พี่ได้
เจ้าเป็นเทพธิดา
เอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
นั่งคุยกับคุณครับ แบบนี้พี่ดิ
สวัสดีครับ เธอทำไมน่ารักจังอะ
งั้นเหรอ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 น่ารักงั้นเหรอโอ้ภูมิใจมากเลย
ใช่พี่ขอตังค์กินข้าวเลยไม่มีตังค์กินข้าวเลย
เอาดีใจด้วยครับที่แบบไม่จีตังกินข้าวด้วยแต่แบบอยู่คอนเสิร์ตแดนซ์เหมือนวงเล่าเลยพี่โอ้โห
ทำไมน่ารักจังอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอ่ะ
นั่งเล่นครับ พี่ทำอะไรครับ
นึกว่าผู้หญิง นึกว่าผู้หญิง
โอ้ เอา โอ้
เออพี่จริงๆแล้วเมื่อกี้นึกว่าผู้หญิง
โอ้พี่ก็เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
เราเป็น
เอา
แล้วพี่อ่ะเป็นผู้หญิงไง
ทำไมพี่แบบไม่มีแบบอันเซนส์แบบมองว่าใครเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือกระเทยอะไรแบบนี้เลย
เอาไหมเมื่อกี้แบบมันเป๊ะอ่ะพี่เข้าใจไหมแบบมันเหมือนมาก
เออ มันละมันละ แต่เพื่อนคือข้างๆก็ยังคิดว่าเหมือนเลยอะครับอืมเป็นยังไงหรอเออ ถูก
คุยด้วยดีๆเปล่าดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
เฮ้ยเราเคยเจอ
เอา ชิบหายแล้ว เจออะไรเหรอ
เราเคยเจอเธอ
เจอที่ไหนอะ
เราเจอที่ตลาดวันนั้นอะ
วันไหน
เมื่อวันศุกร์ที่แล้วอะ
เราสุกี้แล้วเราไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะ
เอ้าจริงเหรอ
เออ ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บิ๊ก
ครับผม
ครับ
พี่โอ้โหผมหรือผู้หญิงพี่โอ้โห
โอ้ตกใจแทบแย่เลยใช่ไหม
โอ้เล่นใจแป้วเลย
โอ้
เออเขาแบบผู้หญิงอะ
โอ้ไปก่อนนะพี่
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
นั่งคุยกับพี่ไงครับ
อ๋อครับ อืม หน้าแมสแบบด้วยพี่ไว้ผมกี่ปีครับ
ไม่ครับวิกครับวิกครับซื้อมา200ครับ
จัดวิก ดึงให้ดูหน่อยครับ
ไม่ครับเดี๋ยววิกหลุดจัดยากครับมันใส่ยากครับ
อ๋ออ๋อครับ โอเคครับ พี่ชื่ออะไรเนี่ย ชื่อโอ๊ตปะเนี่ย
ใช่ครับชื่อโอ๊ตครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับพี่ชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่อโอมครับผมบนชื่ออะไรครับ
โอ้ออ่างเหมือนกันด้วย
ครับ
เราน่าจะสนิทกันนะเนี่ยพี่
โอมโอ๊ต
โอ้ไม่โอมโอ๊ตนะครับไม่ครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
อันนี้ชื่อแอป
เออน่ารักจังอ่ะ หลับตาอย่างน่ารัก
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเป็นเกียรติที่
ใช่ใช่ถ้าหลับตานะเพื่อนเธอน่ารักเลย
ชม
ยังบอกพังเท่าไร
เธอน่ารักจังแล้ว
เออมีคนร้องเพลงให้ด้วยว่ะพี่โคตรเท่เลย
ยัง
นี่ หลับตาที่เธอยังน่ารักเลยอะ
โอ้
เราเป็นนักร้อง
พี่คนข้างหลังคือใครอะแบบโคตรกวนตีนเลย
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เธออย่าแอบได้ไหมอ่ะ
เออ แบบโคตรโคตรสุดอะครับพี่แบบอยู่ดีๆก็ร้องเพลงแบบโคตรเข้าจังหวะเลยพี่
ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกร้องเพลงไปงั้นแหละ
แบบเหมือนยิงมุกมาแบบอยู่ดีๆก็เปิดตัวว่าเป็นผู้ชายปุ๊บมีคนร้องเพลงตบหลังให้เรียบร้อยเลย
ยังอะไรวะ
อะไรร้องเพลง
ไม่รู้เรื่องเด้อ
ดีใจเลยครับที่ผมมาเหมือนผู้หญิง แบบ คนชมเยอะไงก็แบบดีใจไง
ยูเอสหน้าตานี่คม
เป็นหน้าเหมือนผู้หญิงจริงนะ
อื
สวยนะ
ม
หน้าสวยนะ
สวยสวยมากอ่ะ
เธอเป็นใช่ป่ะ
เธอสวยนะ
เป็นค่ะ เป็น
สวยอ่ะ
เป็นอะไรเป็นอะไร
หญิงอ่ะ
เป็นอะไรก็ได้ครับ ผมยอมรับได้หมดครับ เพราะว่าตัวเองก็คือตัวเองครับ คนอื่นจะคิดยังไงมันก็เรื่องของเขาอะครับ
เออมึงสวยเนาะมึงก็โชคดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชมรมปาวาน
ปลาวานชายหมอวัยรุ่นอินโด
วัยรุ่นอินโดเหรอ
วัยรุ่นอินโด
อินโดเป็นยังไงเหรอ
ไม่ได้อินโดก็อินโดครับ
ฮะ
พี่นึกว่าผู้หญิงเลย
โอ้
ทรงผมเขาจ้าบเลย
จับไหมล่ะจับไหมล่ะ
จ้าบมากเลยครับ
ทำอะไรกับอันปาวานคันนั้นเหรอครับทำไมแบบต้องเอามาโชว์ด้วยครับ
อ๋อพอดีรถแรงรถแรง
106 107ไม่ขาดเลยใช่ไหมพี่
108รู้สึก
8ขีดใช่ไหมพี่
อะไรครับ
8ขีดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้แรงจ้าเลย
อยู่แล้วครับ
บ๊ายบาย
โอ้สวัสดีค่ะบ้านไหนจ๊ะ
สวัสดีครับไอ้เนย หมด
บ้านอยู่ไหนคะ
อยู่หลังเขาค่ะ พอดีไม่รู้จักภาษาคนหรอกนะไอ้นะ
โอ้กระเทยกระเทย
ดีใจด้วย
กระเทยกระเทยกระเทย
กระเทย
กระเทยกระเทย
โอ้โหโคตรภูมิใจเลยมีคนบอกว่าเป็นกระเทยครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ปะเนี่ยปะเนี่ยปะเนี่ย
ตึกไม่จง
ปะเนี่ยปะเนี่ย
เออเก็บปนเลยโอ้ผู้ชายผู้ชายว่าโอ้ไว้ผมยาวใช่ไหม
เออ ไม่ใช่เป็นกระเทยไง บอกว่าเราเป็นกระเทยไม่ใช่เหรอ โอ้
เออขอโทษขอโทษเมื่อกี้ขอโทษขอโทษ
ไม่เราไปกระเทยเราดีแล้วเราไปกระเทยดีแล้ว
พ่อในสัตว์คุยในหี
มันเลยเฮีย
มึงลอยเฮีย
ผมเป็นกระเทยผมต้องสวยดิผมไม่รอไม่ได้หรอกนะ
ดุคุยกูเปล่าดุคุยไหมไอ้กระเทย
ดูดิดูดิดูดิเปิดเดกล้าเปิดเปล่า
มึงกล้าโชว์หีมึงเปล่า
กูไม่เม กูไม่เมไม่เมไม่ไม่เนี่ยกูไม่เมหรอก
โชว์นมโชว์นมไหมโชว์นม
มึงบอกว่าจะโชว์จู้ไงมึงทำไมไม่โชว์ โอ้โหไอ้ควายนิวกูรู้จักอยู่หรอกกูไม่ได้โง่เหมือนมึง บ๊ายบายไปละเด็กเป็ด
ทำอะไรอยู่อ่ะ
นั่งเล่นแอป Azar ครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ผมนึกว่าผู้หญิงนะเนี่ย
เออธรรมดาครับแบบคนมันสวยไง
โอ้โห เขาสวย พี่ไม่เหมาะเป็นผู้ชาย
โอ้พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้
ได้ พี่หล่อพี่สวยจริง
เอาตกลงจะหล่อหรือจะสวยเนี่ยเออ เยส
ขอตูดทีดิพี่
โอ้ชิบหายแล้ว
โอ้โหพูดอย่าบุรี ขอมีเพศสัมพันธ์หนะครับ
เกินไปเกินไปเดี๋ยวแฟนรู้เอานะ
กระเทย ขอมีเพศสัมพันธ์หน่อยครับ
เออสุดยอดเลย
กระเทย กระเทย
โอ้ย
นี่ผู้สาวนี่ผู้สาว
ผู้สาวแอบบอกผู้สาวแอบบอก
ครับ
แก๊สมานี่ถือว่าขยันนะ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยอุ้ยโคตรหล่อเลยโอ้โห
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ยหล่อจัดเลยพี่
ทำไมหล่อจังอ่ะอุ้ยเอ้ยแม่ทำไมสวยจังเลยอ่ะ
โอ้อยู่แล้วครับ
น่าโดนอ่ะ คิดว่าอะไรนะ
ตั้งใจเรียนเลยพี่
มันชื่ออะไรนะ ไอ้ช่างแอร์ตำนานอ่ะ
ยังไงในตำนาน
ผมก็เล็กนะครับ
ผมไม่เล็งนะครับ
เฮ้ยโคตรใช่เลยพี่
<laughs>
ใช่วะเนี่ยไอ้เนี่ยมึงเป็นลูกเขาไหมเนี่ย
ไม่ผมเป็นลูกศิษย์พี่แบบผมเป็นลูกศิษย์ไง พี่เขาก็แบบเป็น
เคยไปทำซ่อมแอร์
เคยแล้วพี่แบบเขาถามบ่อยๆนะว่าเล็กหรือเปล่าผมก็ตอบอย่างเดียวว่าไม่เล็กนะครับ
นี่ ไม่ได้ใหญ่ เฮ้ยแต่เฮ้ยมึงดูดิจำได้มันได้เว้ยดู
สวัสดีครับ
เออได้ไม่โคตรได้อ่ะ
ก็ สวัสดีครับ
เหี้ย ที่แม่งได้
ผู้ชายปะเนี่ย
ผู้หญิงผู้ชายวะ
กระเทยแน่เลย
อุ้ยตายตาย ชิบหายแล้ว
เราขอเมื่อกี้จริงเลย
ฮะ
เยี่ยหน้าเหมือนกูฟุกเลย เออกูฟุกอ่ะเขาจะผูกอิงไฟ
อยู่กองร้อยไหนนะครับ
เย้
เฮ้ย
สรุปเป็นหญิงหรือชายเนี่ย
เอา
ใจเกเรแล้วนะใจเกเรแล้วนะรู้ป่ะ
เฮ้ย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  ยังไงก็ได้ค่ะ
โอ้ยสายเหลืองวะเนี่ย
ขุดทองทุกวันน่ะค่ะ
คลิปเฮ้ยตัดยังอ่ะ
คลิป
เปิดให้ดูเลยอยากเห็นนะเป็นไงอะ
โอ้ของพี่ก็มีเหมือนกันทุกคนละครับเป็นแบบ บัตรประชาชนขึ้นว่านายอ่ะมีทุกคนพี่
ไม่ของเธอมันเล็กไง
โอ้ผมไม่เล็กนะครับ
เหมือนเลยสมมติเลยช่างแอร์
<laughs>
ตำนาน
ไปก่อนนะพี่บ๊ายบาย
สวัสดีครับที่รัก สวัสดีครับเดี๋ยวลงไป วันเกิดปีนี้ขอให้พี่มีความสุข
ครับ สุขสันต์วันเกิดครับ
เฮ้ย
<laughs> กระเทยเฉยสัตว์
โอ้โห โอ้โหสวัสดีครับอะไร
สวัสดีครับ
โอ้ นึกว่าผู้หญิง
โอ้จบเลยชีวิต
โอ้โหหน้าเหมือนผู้หญิงเลย
ไปก่อนนะพี่ รู้สึก
แรงเนาะ
แรงมันหรอ ไม่มีหรอกนะ300อ่ะ พอดีไปแค่5 บาทอ่ะเอาเปล่า
อะไรนะ
5 บาทอ่ะเอาเปล่า เอาเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อก็ไม่รู้อยู่แล้วไงเรามาเล่นอย่างนี้เราจะรู้จักกันได้ยังไงเราไม่แน่จำชื่อใช่เปล่า
หน้าหวานหน้าหวานมากเลยอ่ะ
งั้นหรอ
หน้าหวานมากเลยอ่ะ
นี่เราเกิดมาสวยอ่ะโทษทีแล้วกันนะ
แซ่บ ก็แซ่บอ่ะเนาะ
<laughs> ทำพอได้อยู่แล้วมันคนมันสวยไง
อะไรนะ
คนมันสวยอะมาได้อยู่แล้วค่ะ
แซ่บอุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแต่น่ารักเฟี้ยวเฮ้ย แมนเฉยเลย
เฮ้ยโคตรเท่พี่เท่จัดเลย
เฮ้ย
ไหนลองทำผมดี
ไม่มันเป็นวิกพี่มันขี้เกียจจัด
ทำ อ๋อ
เฮ้ยแต่หน้ามึงได้ว่ะ หน้ามึงสวยอ่ะ
โอ้อยู่แล้วครับคนมันสวยเนาะเนาะ
หน้าอย่างหวานอ่ะ
หน้าโคตรหวานอะ
ขอบคุณมากพี่ไปก่อนบ๊ายบายเจอกัน
ครับ
ครับผม
เฮียเฮมนางหัวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อน้ำฝนค่ะ
น้ำผักเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะชื่อน้ำผักจริงๆใช่ไหม
น้ำฝน
อ๋อนึกว่าน้ำปิวอะไรแบบนี้
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ไม่รู้ครับเป็นกระเทยก็ได้ครับ เป็นได้ทุกอย่างที่เธอต้องการ นี่เฉียบเฉียบ
เป็นอากาศ เป็นอากาศค่ะ
ฮะ
เป็นอากาศ
อะไรนะพี่
เป็นอากาศ
เป็นอากาศมันก็ต้องอย่างนี้แหละ หายไปแล้ว โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หน้าตาแบบผมพอจะจีบคุณได้ไหมครับ
ไม่รู้ครับต้องดูลองดู ฮะ อ้าว อร่อยไหมพี่
อร่อยครับ
กินอะไรครับ เอ้า
โคตรซิ่งอ่ะ
โอ้เดี๋ยวพี่โดนดราม่านะพี่พี่ต้องถ่ายลงโซเชียลให้โดนดราม่าแล้วพี่
โดนดราม่าเลยอ่ะ
เออใช่พี่เดี๋ยวนี้แบบทำอะไรกับหมานิดหมาหน่อยนี่แบบเออไปแทบไม่ทำไมไปแกล้งน้องอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห นะเออจะแปลกอะแต่ผมชอบหมาผมแม่งโหด
เอามันไล่กัดทุกคนเลยเหรอทำไมถึงบอกว่ามันโหด
เออ วิ่งไปแล้วควบแปวแล้วควบแปวแล้วไปไงไง
เอาเรียบร้อยดิไปแล้วครับจังหวะนี้
โหดโหดอ่ะเป็นไง
โอ้ <laughs> เจอกันนะพี่ชาย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สงสัยสนใจกู เยอะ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  วันนี้อยู่กับผมดีเจโอนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ7 ปีแล้วครับ7 ปีแล้ว
7 ปีก็ยังไม่ออก
ออกทันทีเลยครับ
อยู่ต่อกันยาวๆด้วยหมูขึ้นไข่ขึ้น
ออกได้แล้วครับพี่
อย่าไปกลัว
อยากได้กินหมูตอนนี้ได้เด็กหมาไปแล้วครับพี่
เราอย่าไปกลัวต่อให้มันขึ้นคนขายก็จะได้กำไรส่วนเราก็กินแกบกันไปนี่แหละชีวิตของคนไทยปัจจุบัน โยโย่
ใช่ครับพี่ใช่ครับ โยกไป
ยาไปยาไป
7 ปีแล้วไม่ จะดีขึ้นเลย
ปีนี้ก็ปีที่8แล้วขอให้ท่านแบบ ปลอบใจตายก็ได้นะครับบางที
ใช่ตอนแกตายไปเลยพี่อยู่ในสภาอย่างเดียวไม่ออกมาตากแดดเหี้ยอะไรเลย
เออ สุดท้ายถ้าเขาไปจริงๆก็ยังเหลือคุณป้อม ที่เขาจะอยู่ในสภาอีกเหมือนเดิม
ดึงอยู่ไปดูดมาดูดไอ้แต่ประยุทธ์ถือบ้องดังบ้องอยู่ในโฉ
เย็ดเอาว่าวันนี้ วัยรุ่นสดใสกันครับ ดื่มกันยาวๆ
กวยได้ครับ ประยุทธ์มันอยู่ในสภา
ไปก่อนแล้วพี่ชาย สวัสดีครับคุณหัว
เอ้า ไม่ใช่ผู้หญิงเหรอคะ
อ๋อต้องอาบน้ำแล้วครับจังหวะนี้ร้อนจัดเลย
ไม่ <laughs> พี่ตอบอะไรตอบเป็นตัวคำตอบ
เอ้าพี่บอกว่าเอ้าไงเอ้าภาษาอีสานแปลว่าร้อนนะพี่ต้องอาบน้ำพี่
ไม่ใช่ผู้หญิงเหรอคะนึกว่าผู้หญิง
อ่าใช่ก็ได้หรือไม่ใช่ก็ได้
นี่แม่หรือพ่อคะปากแดงเชียว
แดงแจ่เลยใช่ไหมล่ะ อืมขอบคุณ แบบลิปมันสวยไง
จริงเหรอคะ
ครับ
ลิปอะไรอะคะแนะนำหน่อย
ลิปอัน เออวัดสลีมหรือวิท
แต่
แต่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาให้เป็นผู้ชายเหรอไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เอ้าทำไมไม่ใช่อะครับ
อ๋อก็พี่สวย
โอ้โห เจ็บอีกแล้วมีแต่คนบอกว่าสวย
เอาพี่เอาแต่เราพี่เป็นผู้ชายอ่ะไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
แล้วทำไมไม่ใช่อ่ะ
เอาก็พี่สวยอ่ะพี่สวยกว่านี้โอ้โหไม่กล้าหน้าเข้ากล้องเลย
เอ้า เออพี่สวยแล้วทำไมไม่ต้องเป็นผู้ชายอ่ะโอ้แบบจบแล้วชีวิต คนสวยเป็นผู้ชายไม่ได้หรอขนาดผู้หญิงเป็นทอมยังได้เลย
พี่ทอมหนูสำลักน้ำ อ๋อพี่สวยจริงๆอะ
อ่าขอบคุณค่ะ
อุ้ย สวัสดีค่ะ
เอ้าตกลงจะหวัดดีกันกี่รอบเนี่ยโอ้เกินไปแล้วเรา
แม่งบอกอะไรมันจะไปจีบพี่สาวมันบ้างงี้
อย่างสีเหลือง
Yellow
เฮ้ยไวเว้ย หัวไว
เอาเลยเอาเลยมะม่วง
เออเอาว่ะเอาว่ะ
ไอ้อย่าไปตะคอกพี่โป่งเลย โป่ง
มะม่วง
Mango
มีด
อีโต
เสื้อใน โอ้ไม่ได้วาโก้วาโก้อ่ะขออนุญาตนะก้มหัวหน่อย
ชั้นใน
ก้มหัวก้มหัว
โอ้ โอ้
ไม่ได้มุกนี้ไม่ได้
โอ้ไม่ได้
แขนขวาสักอะไรแขนขวา
สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับพี่ทำอะไรครับ
หนูปัด TikTok
ฮะ อะไรนะครับ
ปัด TikTok
ทำไมถึงเล่น TikTok อะครับ
โหตอบยากเลยอะให้หนูตอบว่าอะไรอ่ะ หนูเหงา
เออ
หนูเหงาสิ
พี่เป็นสตรีมเมอร์เหรอครับอ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ย
พี่แม่งโคตรเท่อะ
อ๋อ
เออกินเลย
หนูคิดว่า
อยู่แล้วอะครับอยู่แล้วอะครับอืม
สุดยอดขอดูผมเต็มๆหน่อยได้ไหมอะคะ
เอาผมเต็มเต็ม
ดูสติเลย
โอ้ย
ไว้สัตว์
พี่อะ
พี่ผมเท่าหนูเลย
หนูคิดว่าเป็นผู้หญิงนะเนี่ย
วันนี้พี่จะเลิกเล่นแล้วอันกรุณาช่วยปิดคลิปให้พี่ได้ไหมปะ
ได้พี่ทำ YouTube เหรอ
ใช่แบบช่องโคตรเล็ก
อุ๊ยเข้าไปดูขอหนูเข้าไปดู
โอ้มันเขินนะมันเขินนะอยู่ดีๆมีคนบอกว่าขอเข้าไปดูเนี่ย
อุ๊ย
ว่ามีแมวนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอ้ย
เฮ้ย
ให้พี่เขาด้วยนะคะทุกคน
ครับ
อย่าลืมมากดเยอะนะคะ
ให้พี่โป๊ตด้วยนะคะ
แต่ตอนนี้มันอยู่
ชื่อช่องผมชื่อว่า Zero Two นะพี่ต้องพูดใหม่พี่เดี๋ยวผมทำสคริปต์ให้พี่
ใครไป โอเคได้
พี่ต้องพูดว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Zero Two ให้พี่เขาด้วยนะครับ
อ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่พูด
Zero Two
เย้
เอ